สวนดึกดำบรรพ์ค่ะ
ห้องนี้จะเป็นส่วนของสวนดึกดำบรรพ์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติธรณีวิทยาเฉลิมพระเกียรติปทุมธานีนะคะ
ว้าว
จะมีไดโนเสาร์ที่ขยับได้ทั้งหมด 3 ตัวค่ะ
เดินผ่านมันก็จะมีเซ็นเซอร์ไดโนเสาร์ก็จะร้อง นี่ไงขยับแล้วขยับแล้ว ว้าว
เด็กๆจะชอบห้องนี้มากๆค่ะ เพราะว่าไดโนเสาร์ร้องได้ขยับได้ค่ะ ถ่ายรูปเพลินเลยค่ะ